สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ อยู่กับสามหนุ่มสามมุมครับ สามหนุ่มโฉมใหม่จากแดนแผ่นดินใหญ่ Sany sy สองศูนย์ห้า h dpc ยี่สิบเอ็ดตันกับห้าร้อยกิโลกรัมมาน้ำหนักชั่งเมื่อเช้า ร่วมด้วยช่วยกันครับนะ เออ โอ้เสียงปั๊มนิ่งๆกิ๊กครับนะ มีเสียงครางเลย อ๋อ Sany sy สองศูนย์ห้า h dpc ร่วมด้วยช่วยกันครับนะ เก็บงานมุมไม่ต้องดูครับนี่เหลือนิดเดียวนะ จะเสร็จ แต่ว่าทุลักทุเลหน่อยฝนมันตกสุกมือเลย สนใจแม็ก Sany จัดให้ครับ หลอดไฟ แอล อี ดี จอทัชสกรีน แถมตะแกรงข้างหน้าติดฟิล์มเรียบร้อยครับซันรูฟ แท็กแปดสิบ roller เจ็ด carrier สองครับ กาดข้างละตัวตัวเดิน Sany แท็กโซ่ข้างละสี่สิบหกแผ่นนะครับ อ่ะเร่งงานร่วมด้วยช่วยกัน อากาศก็ร้อนน่าดูนะ เออกระบอกสีดำครับ ตัวหนังสือสีขาว ตัดด้วยดำแดงบันท้ายเหล็กหล่อครับ S A N Y Sany ไม่ใช่ซันนี่นะ อ่าเดินบทครับเดินบทโอ้ลึกเหมือนกันพี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกัน สามัคคีคือพลัง ร้อยห้าสิบแปดพลังม้าเหลือ ร้อยห้าสิบแปดพลังม้าเหลือเฟือครับ สำหรับสี่สูบเขามันเร็ว อินเตอร์คูลเลอร์เทอร์โบชาร์จระบายความร้อนด้วยน้ำ มิตซูบิชิ ซี เอ็ม ห้าสิบ ค่าตัวนะครับ ค่าตัวสามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น รุ่นนี้อ้าว ใส่ดินกองเลยลูกพี่เดี๋ยวมันไหล อ้าวเที่ยวละร้อยบ่ บ่หูบ่หันเด้อ โอ้วุ่นวายวุ่นวายน้อง อันนั้นเป็นต้นยูคาลิปตัสนะครับอายุประมาณสี่สิบปี อ๋อ จัดให้ดูกันเต็มอิ่มนะครับ โอ้ พี่น้องสังเกตนะ ฝาครอบข้างบนนี่สูงครับนะ นี่ดีครับระบายความร้อนได้ดี นะครับ เพราะว่าเมืองไทยเมืองหนาว ยกเครื่องขึ้นมาสูงหน่อย หม้อน้ำสูงหน่อยครับนะจะได้ลมพัดดีๆหน่อย โอ้ โอ้ ส่งเขาเปรี้ยครับนะ ถ้าสองร้อยสี่ก็ค่าตัว อ่า สามจุดเก้าครับนะ หรือ สามจุดหนึ่งเก้า ดี พี ซี Direct Power Control เอามาเลยพี่ร็อก โอ้ เดี๋ยวผมพาไปซื้ออะไรนะ มีใครพาไปนะ ดูดูกำลังขับ กำลังขับ มีปัญหาครับนะ เรากำลังขับเสียวะสั้น <laughs> อ๋อ เอาแค่ห้านาทีครับ เบาเบา เต็มร็อกนี่เดี๋ยวตามไปครับนะ โอ้ทางนู้นก็ดิ้นนะ หกล้อดำมาอยู่ข้างบน โอ้โหโว้โว้ โอ้เจอ mining truck นะ เชื้อเพลิงก็วันละสามสี่พันครับนะ อยู่หมัด สนใจก็จัดไปครับแม็กซานี่ ใกล้บ้านท่าน หรือจะสอบถามชาติเจริญทรัพย์ครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง โอ้นู่นครับ อ้าว มีฝนลงเม็ดมา สดจริงๆครับนะ สีนี่คล้ายๆสีเขาจะเหมือนแคทนะ แต่ว่าแตกต่างกันอยู่ครับนะ เชื่อมนอกเชื่อมในครับบูมามแล้วก็มีแผ่นเหล็กทับที่ ข้างล่าง อ่าปลายอาร์มนะครับ รถขุดหรือว่าเครื่องจักรหนักปัจจุบันก็ย้ายฐานทัพไปอยู่ที่แดนแผ่นดินใหญ่เยอะครับนะทุกค่ายเลย เต็มไปหมดแล้วพี่น้อง งั้นก็ต่อไปก็ต้อง มั่นใจได้ครับ ว่า Made in China ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน สมัยก่อน Made in Japan เนาะทุกวันก็ยัง Japan อยู่ครับนะ Made in Japan Made in ยู เอส เอ Made in China Made in Thailand เอ้าร็อก ร็อกไม่มีวันตายพี่น้อง ตัวสองสี่ซุปเปอร์ร็อกกี้ โอ้ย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  เอาลองหลบกันหน่อยครับนะ เอา เก็บตกเก็บตกแล้ว ทีมงานโทรหนึ่งครับอ่ะ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ